ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 100 บาท คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีจี๊ดล้อแจ่มของแต่งมีราคาสบายกระเป๋ามากๆ สวัสดีครับ มาพบกับก้าวอีกครั้งนะครับที่ Sumo Car ของเรานะครับ วันนี้ก้าวเอารถยอดนิยมนะฮะที่เราใช้กันในทุกวันนี้นะครับก็คือรถ 5 ประตูนะครับที่เป็นรถในกลุ่ม Hatchback Eco Car นะครับสำหรับเครื่อง 1,200 แล้วก็จะเป็นเครื่อง 1,500 ที่อยู่ในกลุ่ม City Car ซึ่งวันนี้ก้าวมา 3 คันนะครับจะเป็น Mitsubishi Mirage นะครับทั้ง 2 คันแล้วก็ Honda Jazz นะครับอีก 1 คัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมวันนี้นะคนถึงหันมาเล่นในกลุ่มของรถ Hatchback หรือว่ากลุ่มรถเก๋ง 5 ประตูกันเยอะ เริ่มจากนี่เลยก้าวให้ดูวันนี้ทั้ง 3 คันนี่แอบมีของหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มที่คันขาวก่อนดีกว่า คันขาวนี่ดูข้างนอกนะฮะจะมีความเป็นละมุนละไมมุ้งมิ้งนะฮะเจ้าของเดิมนี่มีความคิตตี้มากนะครับแต่ว่าแอบแฝงไปด้วย สายซิ่งเล็กๆนะครับกับในส่วนของล้อนะครับที่ใส่มาเป็นล้อทองมาเลยนะครับดูเข้ากันกับรถมากนะส่วนตัวก้าวชอบนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับในปี 2015 คันนี้มาครบเลยอย่างที่ก้าวบอกคือมีสติกเกอร์บ่งบอกความมุ้งมิ้งน่ารักของเขามีล้อนะครับแล้วก็ถ้าไปดูที่ในส่วนของด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังมานะครับก็ค่อนข้างครบแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยคันนี้นะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออย่างที่ก้าวได้เกริ่นไปตอนแรกว่าคันนี้เป็นรถ 5 ประตู ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็น 5 ประตูประตูที่ 5 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บของสัมภาระนะครับเล็กๆน้อยๆที่เราใส่และวางไว้ตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของรองเท้านะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้อย่างก้าวเป็นเซลล์เนี่ยบางทีพบลูกค้าบางครั้งบางทีก็ต้องเตรียมนู่นนี่นั่นติดรถไว้อันนี้ก็หยิบง่ายหยิบสะดวกนะครับหรือถ้าเราต้องการพื้นที่เพิ่มเราสามารถที่จะพับ ในส่วนของเบาะหลังเพื่อเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้อีก แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่า คันนี้ห้องโดยสารนะครับไม่ได้เล็กขนาดนั้นถ้าถามว่าก้าวในสัดส่วนของ170 เซนนะครับก้าวก็ยังนั่งได้สบายๆนะครับพื้นที่ยังเหลือ ในฝั่งของห้องโดยสารฝั่งคนขับ แล้วก็ถ้าไปในส่วนของฝั่งห้องโดยสารที่เป็นผู้โดยสารนี้คือก้าวปรับเบาะในสไตล์ที่ก้าวนั่งเองถ้าเราไปที่ห้องโดยสารในฝั่งของผู้โดยสารนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าก้าวก็ยังมีพื้นที่เหลือ เห็นไหมเราอาจจะติดภาพว่ารถมันเป็นรถเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันพื้นที่เพียงพอกับการใช้งานนะอันนี้นั่ง4คนเนี่ยสบายๆถ้ามีลูกเล็กอีกคนหนึ่งเป็นคนที่5นั่งตรงกลางก้าวว่าก็ยังโอเคนะครับไม่ได้แย่ แน่นอนว่าพอเป็นรถในกลุ่มที่เป็นอีโคคาร์เนี่ยเราได้เรื่องของอะไร1คือได้เรื่องของราคานะครับราคาตั้งแต่ค่าตัวเลยค่อนข้างถูกค่อนข้างประหยัดนะครับค่อนข้างประหยัดมากๆนะครับที่สำคัญคือ2ได้ในส่วนของค่าน้ำมันที่ถูกมาก ก้าวมีเซลล์คนหนึ่งน้องหญิงนะครับใช้รถในกลุ่ม Eco Car บอกว่าเติม300เนี่ยใช้ได้เกือบเดือน ประหยัดขนาดนั้นเลย ก็ตรงนี้ก็ได้เรื่องของความคุ้มค่าความประหยัดทางค่าตัวทางค่าน้ำมันนะครับที่สำคัญเลยถ้าใครนะครับที่เพิ่งเริ่มใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นคันแรกเป็นคุณผู้หญิงที่เพิ่งหัดขับรถแน่นอนว่ากลุ่มนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือเรื่องของความง่ายการควบคุมรถนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคไซส์กระทัดรัดนะครับขึ้นห้างง่ายจอดรถง่ายนะครับตรงนี้ก็หมดความกังวลได้เลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้รถเป็นคันแรกมือใหม่หัดขับ แนะนำนะครับแนะนำรถในกลุ่มนี้เลยถัดมานะครับจะเป็นรถ กลุ่มเดียวกันเลยนะครับเป็นรถกลุ่มเดียวกันแต่คันนี้เนี่ยจะเน้นความเรียบความเดิมนะครับคันนี้สีสันจี๊ดจ๊าดมากไปไหนใครก็จำได้นะฮะ คันนี้อย่างที่ก้าวบอกทุกคันที่เอามาวันนี้มีของหมดเลยนะครับภายนอกอาจจะดูเดิมนะครับแต่ว่านี่มาด้านหลังนิดหนึ่งเขาจะแอบมีของเล็กๆนะครับแน่นอนว่าสปอยเลอร์มีนะครับแต่ลองดูด้านล่าง มีท่อแล้วนะครับ มีท่อซิ่งนะฮะที่เป็นท่อไทเทเนียมมานะครับสำหรับใครที่บอกว่า อยากดูเรียบๆแต่ว่ามีแอบมีของหน่อยนะครับให้รู้ว่าเรามีของนะฮะก็จะได้ตรงนี้และแน่นอนว่าภายในเนี่ยก็อยู่ในลักษณะเดียวกันกับคันในปี 2015 นะครับคันนี้ทุกอย่างนะครับยังอยู่เหมือนในลักษณะเดิมเลยเหมือนเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับและแน่นอนว่าการนั่งต่างๆท่วงท่าต่างๆอย่างที่ก้าวบอกตรงนี้มันไม่ได้เล็กนะครับเพราะว่าส่วนตัวก้าวเนี่ย170ก้าวยังนั่งสบายๆนะครับก็แน่นอนว่าอุปกรณ์ภายในก็พร้อมใช้งานที่สำคัญราคาต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกจริงนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมิราจ สุดท้ายนะครับคันนี้ Honda Jazz ปี 2012 Honda Jazz คันนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับที่เป็นสีฟ้าส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่าเป็นคันเดียวเลยสีฟ้าเดียวเลยนะครับนะฮะที่สำคัญเลยของแต่งเขามาครบๆนะครับถึงแม้คันนี้ถ้าเทียบกับรุ่นน้องนะครับเครื่องเล็กกว่านะฮะคันนี้จะเป็นเครื่อง 1,200 ส่วน Honda Jazz แน่นอนเป็น City Car เป็นเครื่อง 1,500 นะครับตัว CC อาจจะต่างไม่เยอะแต่รู้ไหมว่าแรงม้าต่างกันถึง 50 แรงม้าเลยนะครับจาก70กว่า 70 ปลายๆนะครับคันนี้ 120 แรงม้านะครับแน่นอนว่ากำลังต่างๆก็ได้มาเนื่องจากเครื่อง VTEC นั่นเองนะครับในรอบต่ำประหยัดน้ำมันแต่ถ้ารอบสูงเมื่อไหร่แน่นอนว่า เทคเปิดโลกเปลี่ยนฮะ จากธรรมดาวิ่งชิวๆกลายเป็นสายซิ่งไปได้เลยนะครับ120 แรงม้าสำหรับคันนี้ Honda Jazz นะครับที่สำคัญรอบคันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาเต็มนะครับทั้งในเรื่องของล้อนะครับที่เปลี่ยนมาแล้วนะฮะสีสันจี๊ดจ๊าดนะครับในตัวบอดี้ นะครับแล้วก็เดินมาที่ด้านหลังนะครับแน่นอนว่า ได้เรื่องของท่อนะครับที่เป็นท่อไทเทเนียม นะครับมา1ใบนะครับที่สำคัญถ้าเราดูจากตัวในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเราจะเห็นได้เลยว่าคันนี้เนี่ยใหญ่กว่าจริงๆนะครับใหญ่กว่ามากจริงๆนะครับและแน่นอนว่าพอเราพับเบาะไป เราก็จะได้พื้นที่ เก็บสัมภาระนะครับ มากขึ้นอีกเยอะรวมไปถึงเวลาที่พับเนี่ยเบาะมันเรียบเราสามารถที่จะวางของนะครับชิ้นใหญ่ๆไว้ในนี้ได้เลยนะครับสัมภาระเนี่ยไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนก็ตั้งได้นะส่วนตัวเคยเอาทีวี55นิ้วใส่แจ๊สก็ขนกลับบ้านได้ พอได้ตัวรถนะครับที่กว้างขึ้นแน่นอนว่าในฝั่งของผู้โดยสารเองอันนี้ก้าวปรับเบาะแบบก้าวนั่งเองนะครับ ก็กว้างขึ้นตามนะครับแน่นอนว่าเราก็จะมีพื้นที่เหยียดขาที่มากขึ้นกับในสัดส่วนของ ก้าวเองที่มานั่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีพื้นที่ในการขยับตัวนะครับแต่ว่าตัวเบาะอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้นเบาะมันเป็นเบาะทรงสปอร์ตมันก็จะกระชับหน่อย ในฝั่งของเบาะแถว2นะครับของฝั่งผู้โดยสารนะครับตรงเนี้ยไม่เล็กนะ ถึงแม้ใครจะมองว่าเฮ้ย city car เอ้ยแฮชแบ็กอาจจะดูเล็กไปสำหรับคนเมืองแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ก้าวบอกเลยไม่เล็กนะครับนั่งสบายๆนะครับมีพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณหนึ่งเลยที่สำคัญด้านท้ายเปิดหยิบของได้ง่ายและสะดวกมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่เรียกว่าเป็นรถยอดนิยมที่สำคัญเลย ทั้ง3คันนี้นะครับก้าวมาในราคาที่แบบว่า ละมุนละไมเบาๆนะครับสำหรับลูกค้าซูโม่นะฮะเริ่มจากที่รถที่ถูกที่สุดก่อนในวันนี้นะครับก็คือคันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับในปี 2013 นะครับราคาอยู่เพียงแค่ 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาทมิราจเขียวคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่วันละ100 บาทนะครับ100 กว่าบาทคุณออกได้แล้วนะครับสำหรับมิราจเขียวมิราจปี 2015 คันนี้ราคาเพียงแค่ 259,000 บาทนะครับและผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่วันละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะครับเป็นเครื่อง 1,500 รถปี 12 นะครับสีจี๊ดนะครับล้อแจ่มนะครับของแต่งมีนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 309,000 บาท โอ้โหดูค่าเยอะ 309,000 บาทนะครับคุณผ่อนเพียงแค่วันละ200 บาทเท่านั้นนะครับผม200 บาทคุณเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว เป็นไงราคาสบายกระเป๋าไหมนะครับก้าวทวนอีกทีนะครับ มิราจเขียวนะครับผ่อนเริ่มต้นวันละ100หรือนะครับตกเดือนละ 4,000 บาทนะครับมิราจสีขาวนะครับผ่อนเริ่มต้นวันละ100เช่นกันแต่เฉลี่ยมัน100ปลายๆเนาะตกเดือนละ 5,000 บาทนะครับสุดท้ายแจ๊สสีฟ้านะครับผ่อนวันละ200 บาทหรือประมาณ 6,000 ต่อเดือนนะครับคุณเป็นเจ้าของรถซิตี้คาร์ยอดนิยมนะฮะได้แล้วนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับที่ก้าวโปรโมชั่นดีๆมานะครับแล้วอย่าลืมนะฮะใครที่อยากรู้ว่าออกรถต้องทำยังไงนะครับย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับก้าวมีเทคนิค ก้าวมี trick ที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าได้ลองศึกษาดูหรือถ้าไม่ทราบยังไงทัก inbox นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยอาชีพแบบนี้ออกได้ไหม รถคันนี้หนูพอจะออกได้ไหมนะครับรวมไปถึงนะใครที่ตามหารถอยู่นะครับนึกไม่ออกว่าจะดูรถคันไหนดีทัก inbox มานะครับเรามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษา คอยดูแลลูกค้านะครับทุกท่านเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ Sumo Car ของเรานะครับที่นี่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า100คันนะครับสถาบันทางการเงินกว่า10สถาบันนะครับรอให้บริการลูกค้าอยู่นะครับยังไงฝากไว้ด้วยถ้าหารถสวยนะครับโม่ช่วยได้วันนี้ก้าวไปแล้วครับผมสวัสดีครับ